โอเค สวัสดีครับผมเจ้าชายกรุ๊ปนะฮะ ก็วันนี้ จะมาอัปเดตเรือกันอีกสักคลิปหนึ่งนะฮะ ก่อนที่จะไปอัปเดต อุปกรณ์เนาะ พอดีทำ แคม ด้านในนะครับ แล้วก็ ทำแคมนอกนี่ด้วย ก็เลยจะมาอัปเดตวิธีการทำนะฮะ ว่าทำยังไง step ไปถึงไหนแล้ว ไปดูกันฝั่งนู้น ก็เนี่ยครับก็ เราใส่กรงลูกตั้งแล้วเนาะคลิปที่แล้วนะฮะแล้ววันนี้กูก็มาใส่ฐานดาดฟ้านะครับดาดฟ้าอันแรกของเราจะอยู่ตรงนี้ นะอยู่อย่างนี้เลยอันนี้คือดาดฟ้าทั้งหมดนะครับ ปกติดาดฟ้าพ่อจะอยู่ตรงนี้นะฮะ เราขยับมาหน่อยนึง เนาะ แล้วก็ ตอนนี้กรงภายในเนี่ยเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ยิงจากใต้ขึ้นมาข้างบนนะครับเดี๋ยวรอคว่ำเรือถึงจะยิงนะฮะ แล้วก็นี่ ยิงสกรูด้านข้างหมดแล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็คือ <coughs> ใส่ แคมมาถึงนี้นะนี่มาถึงตรงนี้ นะฮะ มอบแคม อันนี้คือดัดเริ่มดัดแล้ว นะฮะกุ๊บก็เลยมาใส่ข้างในก่อน นะฮะ อันนี้คือมอบแคมตัวในเนาะกุ๊บไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร นะฮะ อันนี้ใส่แล้วตัดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งกำลังจะใส่นะฮะ โอเคอันนี้กรุ๊ปทำมาเรียบร้อยแล้วเอาอันนี้ออกก่อน นี่ครับ ก็คือ อันนี้เราจะตัดนะครับตัดให้มันพอดีกับ เนี่ย มันจะต้องมีไม้ปิดตัวบนอีกเนาะถูกปะเนี่ย ให้มันพอดีอย่างนี้เลย อันนี้ต่ำหน่อยไม่เป็นไรนะเพราะอันนี้มันสูงอันนี้กูไม่ได้ตัดนะ มันมีอยู่หน่อยนึงไม่ได้ตัดถ้าเกิดเป็นอันอื่นเนี่ยพอดีเนี่ย จะเรียบไปเลยไหมเนี่ย ตัดไม้ข้างบนให้มันให้มันพอดีกับไม้ ของเพื่อนๆอ่ะ เพื่อนๆใช้ไม้หนาแค่ไหนก็ตัดให้มันเหลือแค่นั้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ปกติคือยิงเลยก็ได้นะครับแต่กุ๊บอยากทำบ่าเพราะว่า เวลาเราเหยียบเนี่ยเห็นไหม มันแน่นนะครับแล้วก็มีน็อตยิงอีกมันก็แน่นปึกเลย เนาะ ก็เนี่ยกูทำทุกตัวเลยเห็นไหม จนถึงข้างหลัง ข้างหน้าจนไปถึงดาดฟ้าเห็นไหมฮะ แล้วเวลาเราใส่เนี่ย อ่ะ ปกติท้ายมันจะเฉียงเนาะอันนี้กูก็ตัดเฉียงไปแล้ว เราก็ใส่ฟึบอย่างนี้นะ แล้วก็ไปขึ้นข้างบน ฮึบ อันนี้มันยังไม่พอดีนะเพราะเดี๋ยวมันต้องตีลงลงล็อก โดยที่ว่ามันโค้งมาเห็นไหมเรือมันโค้งมา เราก็ต้องดัดแอนอันนี้ยังไม่ให้ดัด เดี๋ยวเรามาจับนี้ก่อน จริงๆมันรูดได้นะอันเนี้ยแต่ว่ามือเดียวรูดไม่ได้ ปึ๊บ เนี่ยมันจะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะฮะเนี่ย ให้เวลาเรามีไม้ปิดข้างบนเนี่ยมันจะปิดพอดีเลยเห็นไหม แล้วเดี๋ยวเราก็จะเจาะรูตรงนี้นะครับเพื่อใส่คันเวลาไปตกปลาเนาะ เนี่ยมันมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้ไม่รวมนะเพราะอันนี้เป็นห้องขังเหยื่อเป็น เอาห้าเพราะตรงนี้เป็นเป็นเครื่องกับที่นั่ง เนี่ยเจาะห้าคันเลยฝั่งละห้าคัน จะเป็นประมาณนี้ นะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ยิงน็อตหนึ่งสอง ทุกอันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง นะฮะ ไปเนี่ยเห็นไหม ยิงน็อต สองตัวสองตัวแล้วบ่าเข้าพอดีพอดีพอดีหมดเลย จะไปถึงนู้น เนาะดาดฟ้าเดี๋ยวค่อยทำเอาทีละเรื่องก่อน แล้วเวลา เวลากุบดัด ปกติดัดตรงนี้มันจะโยกใช่ไหมไอ้ตรงเนี้ย รอบนี้ไม่โยกแหละ แน่นปึก แล้วดัดง่ายด้วยนะไม่ต้องใช้ไฟลนเนี่ยดูดิ เข้าแล้ว เห็นไหม ไม่ต้องใช้ไฟลนเลย ทั้งสองข้างนะครับเนี่ย เฮ้ย เนี่ยเห็นไหมเข้าแล้ว แต่ว่า เดี๋ยวเราจะทำดาดฟ้าก่อนเพื่อให้ มันมีไม้ค้ำยันเหมือนตัวนั้นนะเห็นไหมเหมือนตัวเนี้ย ให้มีไม้ค้ำยัน แล้วเวลาเราดัดมันจะได้เป็นรูปทรงเพราะอันนี้เห็นไหม มันจะเบี้ยวตรงนี้หน่อยหนึ่งเบี้ยวตรงนี้หน่อยหนึ่งเห็นไหม แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า เรามีไม้ค้ำยันเวลาดัดปั๊บมันจะเก็บหมดเลยอะไรที่เบี้ยวที่ส่วนเกินเห็นไหม ฝั่งนี้โค้งเงาเลย เห็นไหม ตรงกลาง ประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดเพื่อนไม่เห็นพื้นเอียงไม่ต้องสงสัยแล้วเพราะว่าไอ้ที่ตั้งเนี่ยมันเอียง ข้างล่างเนี่ย เนี่ยข้างล่างเนี่ยมันเอียง เวลาเราวัดเวลากุ๊บวัดนะครับกุ๊บจะวัดจากพื้น พื้นเรือขึ้นไป พื้นเรือขึ้นไปมันจะเท่ากันยังไงก็เท่ากัน นะฮะประมาณนี้ เนาะ โอเคครับก็ ตอนนี้คือนั่งข้างแล้วโยกได้ละ นั่งได้ละ แข็งปึกนะฮะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อยๆจริงๆคลิปนี้ต้องเป็นคลิปที่จะมาอัปเดต อุปกรณ์เนาะ แต่ว่า มาอัปเดตนี้ก่อนเพราะกูทำเรื่อยๆนะครับว่างก็ทำว่างก็ทำ ก็เลยต้องมาถ่ายคลิปก่อนนะฮะ คลิปอุปกรณ์ก็เลยยังไม่ได้ถ่ายตอนนี้อุปกรณ์จะหมดแล้วเนี่ย ก็ อัปเดตเรื่อยๆสั้นๆไม่ยาวนะครับใครชอบคลิปแบบนี้ชอบแนวเดียวกันชอบสไตล์เดียวกันก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe เติมใจกลุ่มด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ